งดเดินเรือในระยะนี้ครับ
อืมค่ะ และช่วงนี้นะคะใครจะไปเที่ยวเหนือเที่ยวอีสานนะคะคงจะอยากไปกันเยอะอะเพราะว่าอากาศมันเย็นใช่ไหมอากาศคือกำลังสวยอะนะคะว่ากันแบบนี้แต่ต้องเตือนกันหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ฝนมันตกหนักด้วยนะคะแล้วก็หมอกลงจัดอย่างที่เห็นในภาพคุณผู้ชมคะทัศนวิสัยแย่มากคือมองเห็นระยะใกล้ๆได้แค่เต็มที่คือสามสิบเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ฮะ โอ้โห
นี่คืออันตรายมากๆนะคะอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมภาพที่เห็นเนี่ยคือที่บนดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เช้าวันนี้ก็มีหมอกลงจัดทัศนวิสัยอย่างที่บอกไปมองเห็นได้แค่สามสิบเมตรเท่านั้นแถมยังมีฝนตกปรอยๆอีกด้วยนะคะก็เลยต้องออกมาเตือนนักท่องเที่ยวที่เอารถส่วนตัวขึ้นไปเนี่ยใช้ความระมัดระวังโดยเฉพาะช่วงที่เป็นทางลาดชันทางขึ้นบริเวณพระมหาธาตุจนถึงยอดดอยจุดสูงสุดนะคะ คือมองไม่เห็นไม่พอเวลาฝนตกแล้วพื้นมันเปียกเนี่ยมันปัดไง
ครับ
เบรกไม่อยู่ด้วยแล้วมันเป็นทางที่อันตรายอ่ะนะคะ
คือความอันตรายอยู่ตรงที่ว่าพอดอยอินทนนท์ตรงที่จะขึ้นไปจุดสูงสุดเนี่ยมันชันมากรถกำลังแรงบางคันพยายามจะแซงคันข้างหน้าแต่มันมองไม่เห็นไกล
ใช่ เออ ใช่ใช่
อันตรายที่รถจะสวนมานะฮะ
ใช่นะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งสภาพอากาศหนาวเย็นค่ะคุณผู้ชมคะเช้าวันนี้บริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะคะอุณหภูมิยังเลขตัวเดียวอยู่ที่เก้าองศาเซลเซียสนะคะอากาศหนาวเย็นแบบนี้นะคะฝนก็ตกปล่อยๆคือมองอะไรมองไม่เห็นนะคะคือได้แค่บรรยากาศดีๆเฉยๆนะได้แค่หนาวเฉยๆนะแต่ว่าอากาศปิดเหลือเกินนะคะตอนนี้ก็ยังคงมีคนขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวในช่วงวันหยุดกันอย่างคึกคักบริเวณยอดดอยจุดสูงสุดอุณหภูมิ
ได้แค่หนาว
สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะส่วนที่ทำการกิโลเมตรที่ สามสิบสอง อากาศเย็นสบายอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เนี่ยนักท่องเที่ยวก็ยังคงไปยืนถ่ายภาพที่บริเวณป้ายจุดสูงสุดแดนสยามนะคะไปที่อีสานกันบ้างที่จังหวัดเลยตอนนี้พายุที่เริ่มเข้ามาหลายพื้นที่แง่บวกนะคะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยก็คึกคักมากขึ้นเพราะว่าคนก็จะไปกันมากขึ้นนะคะอย่างที่ยอดภูต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีทะเลหมอกมารอให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสตามยอดภูต่างๆนะคะอย่างที่ภูทอกอำเภอเชียงคานเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมหลายคนก็จะขึ้นไปสัมผัสไอหมอกชมพระอาทิตย์ขึ้นแบบสามร้อยหกสิบองศาแต่ไม่รู้ได้เห็นพระอาทิตย์หรือเปล่านะเพราะว่าอากาศปิดแบบนี้นะคะเช้านี้นักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศเดินทางมาเที่ยวที่อำเภอเชียงคานค่ะแล้วก็ขึ้นมาชมทะเลหมอกต่อนะคะจากนั้นก็พากันไปเที่ยวสกายวอล์กพระใหญ่กันต่อก็ถือว่ามาครั้งเดียวเที่ยวกันแบบคุ้มค่าเลยนะคะดูอุณหภูมิกันหน่อยคุณผู้ชมคะที่จังหวัดเลยเป็นยังไงกันบ้างนะคะที่ภูเรือค่ะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงนะคะอยู่ที่
ครับ
สิบสี่ องศาโอ้เย็นสบายนะอุทยานแห่งชาติภูเรืออยู่ที่ สิบห้า องศาอุทยานแห่งชาติภูกระดึงอยู่ที่ สิบหก องศานะคะศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรที่สูงเลยอำเภอภูเรือเนี่ยนะคะอยู่ที่ สิบหกจุดห้า องศาส่วนที่เอ่อเมืองเลยที่ตัวเมืองเนี่ยนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาและอำเภอเชียงคานอยู่ที่ ยี่สิบสามองศานะคะ
โอ้ก็กำลังสบายๆนะฮะ
ใช่นะคะ